สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้แค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำกะเพราหมูสับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ วัตถุดิบนะคะก็มีพริกกับกระเทียมตำค่ะ ตำแค่พอหยาบนะคะ ใบกะเพรา แล้วก็หมูสับค่ะ จะใช้เป็นหมูบดละเอียดหรือว่าเป็นหมูสับหยาบก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ประมาณ 2 ช้อนค่ะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ให้ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้นะคะ ใส่ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่หมูของเราลงไปเลยค่ะ ใช้ทัพพีคนแล้วหมั่นบี้เอาด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะไม่ให้หมูของเราจับตัวเป็นก้อนค่ะ เมื่อหมูของเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ น้ำมันหอยก็ประมาณ 2 ช้อนค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวประมาณ 2 ช้อนเช่นกันค่ะ ผงปรุงรสรสดี ใส่ประมาณ 1 ช้อนชานะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ให้เพื่อนๆลองชิมรสดูนะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็สามารถปรุงเพิ่มได้นะคะ ก่อนจะยกลงให้ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ คนสัก 1-2 ทีแค่พอใบกะเพราสลบ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ คลิปนี้มาเร็วไปเร็วนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ